จริงๆแล้ว smart แปลว่าฉลาดเฉลียวฉลาดนั่นเอง You are braver than you believe, stronger than you seem, smarter than you think. คุณกล้าหาญนะคะ มากกว่าที่คุณเชื่อ แข็งแกร่งนะคะ กว่าที่ดูภายนอกแล้วจะเป็นนะคะ ฉลาดมากกว่าที่คุณคิด กล้าหาญนะคะ มากกว่าที่คุณเชื่อ ว่าตัวเองจะเป็นคนกล้าหาญได้นะคะ stronger than you seem seem ก็คือดูเหมือนนะคะ แข็งแกร่งนะคะ กว่าที่ดูภายนอกแล้วจะเป็นนะคะ smarter than you think เป็นคนที่ฉลาดมากกว่าที่คุณคิด ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีความกล้าหาญ มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดนั่นเองนะคะคำว่า smart นะคะ ภาษาไทยตอนครูนุชเด็กๆ smart ก็แปลว่าดูดีดูหล่อดูเท่อะไรแบบนี้สำหรับผู้ชายใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว smart แปลว่าฉลาดเฉลียวฉลาดนั่นเอง ไม่จำเป็นว่าต้องใช้กับเพศชายนะคะ บางทีเราชมกับคนอ่ะ you are so smart คำว่า so smart ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าโอ้ smart ดูดีหรืออะไรแบบนี้แปลว่าฉลาดนั่นเองนะคะ ใช้ได้ชมได้ทั้งทุกเพศเลยนะคะ ผู้ใหญ่หรือเด็กก็ได้นะคะ ทุกเพศใช้ได้หมดนะคะ you are so smart เป็นการชมคนอื่นว่าเฮ้ยเธอนี่เป็นคนฉลาดนะคะ ก็อาจจะเวลาเขาแสดงความคิดเห็นหรืออะไรอย่างนี้แล้วเราเห็นด้วยแล้วรู้สึกว้าวออกนอกกรอบมากนู่นนี่นั่น หรือว่ารู้สึกว่าโอ้โหว้าวปราดเปรื่องมากเลยแล้วก็ชมได้นะ you are so smart นะคะ you are smart โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆ คนมีสิ่งที่มีอยู่แล้ว มีครบอยู่แล้วที่จะไปถึงเป้าหมายของทุกคนได้ แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมั่นมากพอนะคะ ขอให้กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ เรามีทุกอย่างที่จะไปสู่จุดนั้นได้ทุกคนรู้ตัวเองนะคะ ถ้าไม่มีก็ถามตัวเองแล้วก็ในตัวเราเองจะมีคำตอบของตัวเราเองลองอยู่นิ่งๆ อยู่กับตัวเอง แล้วก็ลองคิดลองเขียนลองไตร่ตรองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะไว้เจอกันค่ะ